สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง ปฏิบัติการมหัศจรรย์จากหนังสือ The Magic นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันรองสุดท้ายนะครับ ปฏิบัติการวันนี้ชื่อว่ากระจกมหัศจรรย์ รอนด้า เบิร์นนะครับ เขาเขียนบทนี้มาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงของไมเคิลแจ็กสันนะครับ ที่ชื่อว่า Man in the Mirror นะครับ Mirror ก็คือกระจก หลังจากที่คุณติดตามฟังซีรีส์นี้มานะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวเองหรือไม่นะครับ ตัวคุณเองเนี่ยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งจากภายนอกและภายในไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะมีคนใกล้ชิดของคุณมาสอบถามว่าคุณไปทำอะไรมาถึงได้เกิดความรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมาก หรือไม่คุณก็อาจจะได้รับผลลัพธ์บางอย่างมาเรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นสุขภาพที่ดีขึ้น อาจจะเป็นการงานการเงินที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไป หรือถ้าเป็นในกรณีที่คุณยังไม่พบเจอสิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเลยก็ตามนะครับ แต่ไม่เป็นไรเลย เพราะทุกอย่างเนี่ยมันได้ปลูกฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณเรียบร้อยแล้ว นับตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับ ชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปไม่มากก็น้อย สำหรับปฏิบัติการในวันนี้นะครับ ให้คุณเดินไปที่กระจกเงา แล้วมองตรงไปยังบุคคลที่อยู่ในกระจก ซึ่งก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ จากนั้นให้คุณเอ่ยคำมหัศจรรย์ดังๆว่า ขอบคุณอย่างเต็มหัวใจ และให้รู้สึกยิ่งกว่าที่เคยรู้สึกมาก่อน ขอบคุณในความเป็นตัวคุณ ขอบคุณทุกสิ่งที่คุณเป็น ขอบคุณด้วยความรู้สึกที่มากล้น ถ้าเกิดน้ำตาจะไหลก็ปล่อยให้มันไหลออกมา หรือถ้าจะดีกว่านั้นก็คือระหว่างที่คุณขอบคุณเนี่ยให้คุณจับที่หัวใจไว้ด้วยก็ได้นะครับ ทำปฏิบัติการกระจกมหัศจรรย์ต่อด้วยการสำนึกรู้คุณ บุคคลผู้งดงามในกระจกนั้นตลอดเวลาระหว่างวันนี้ และกล่าวคำมหัศจรรย์ทุกครั้งที่ได้เห็นตัวเองในกระจก ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ไม่อาจจะออกเสียงดังๆได้ ก็เอ่ยคำนั้นในใจ และถ้ากล้าหาญจริงๆนะครับ คุณอาจมองไปในกระจกเงา แล้วกล่าวถึงสามสิ่งในตัวเองที่คุณสำนึกรู้คุณ ไม่ว่าใครหน้าไหนอื่นในโลกนะครับ จะพูดถึงคุณว่าอย่างไร คนเดียวที่คุณจะต้องเมตตานะครับ ก็คือบุคคลในกระจกเงาหรือตัวคุณเองนั่นแหละครับ หากคุณสำนึกรู้คุณ คุณจะไม่ตำหนิตัวเองเวลาที่ทำอะไรผิดพลาด เมื่อคุณสำนึกรู้คุณ คุณจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองเวลาที่ทำอะไรได้ไม่สมบูรณ์แบบ คุณจะมีความสุข คุณเองจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนที่มีความสุข สถานการณ์ที่มีความสุขและสิ่งแวดล้อมอันน่ามหัศจรรย์ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณจะดึงดูดแต่เหตุการณ์และผู้คนรวมทั้งสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ และแม้กระทั่งเหตุการณ์อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่คุณจะไม่เป็นไร คุณจะแก้ปัญหาได้และจะผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ เอาละครับ ผมขอสรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ ยี่สิบเจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าด้วยเรื่องของกระจกมหัศจรรย์ ข้อที่หนึ่ง ให้คุณคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆ สิบ อย่าง ให้คุณเขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวคำว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สอง ระหว่างวันนี้ทั้งวันนะครับ แต่ละครั้งที่มองตัวเองในกระจกเงา ให้เอ่ยคำว่าขอบคุณ และรู้สึกถึงคำนี้ให้มากกว่าที่คุณเคยรู้สึกมาก่อน ข้อที่สาม ถ้าคุณกล้าหาญจริงๆแล้วล่ะก็ ขณะมองไปในกระจกเงา ให้กล่าวถึงสามสิ่งในตัวเองที่คุณสำนึกรู้คุณ ข้อที่สี่นะครับ ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือข้างหนึ่ง แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้ จบไปแล้วนะครับ ปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วพบกันใหม่ในปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ ยี่สิบแปด วันสุดท้ายจากหนังสือ The Magic แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ